ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับวันนี้ก็เช้าวันศุกร์เนาะพี่น้องเนาะวันศุกร์ที่ 26 กรกฎาคม 2567 นะครับ ครับวันหวยลาวพัฒนาออกเนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อนี้พ่อแต้มพามาติดตามลาวพัฒนาของอาจารย์สมยศต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อวันพุธนะครับวันพุธที่ 24 กค 67 ลาวพัฒนาออก 914324ครับเลขล่างก็ออก43เนาะพี่น้องเนาะ ครับงวดที่ผ่านมาก็ออก43บน งวดนี้มาออกล่างพี่น้อง ครับของอาจารย์สมยศงวดที่ผ่านมาก็เข้าได้พี่น้องเด้อแต่ว่าเป็นตกกลับ นะครับวันพุธที่ 24 กค 2567 ลาวพัฒนาอสมยศ บนล่างวิ่งรูด9กับ2ครับมา2นะพี่น้องเนาะ52 53 42ครับเลขออก24พี่น้อง เข้าตัวกลับเนาะพี่น้องเนาะ ครับไปกลับตัวไว้กันที่โศกมันกันอยู่เนาะครับพี่น้องเนาะ ครับวันนี้อาจารย์ก็ส่งมาให้แล้วพี่น้อง เดี๋ยวพ่อแต้มพามาติดตามต่ออีกนะครับ ไปเบิ่งน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะ วันศุกร์ 26 ลาวพัฒนาอสมยศ ชัดเจนนะพี่น้องเนาะ ครับบนล่างวิ่งลูด6 กับ 3นะครับ6 กับ 3อาจารย์โมเน้นให้ตัวใดตัวหนึ่งนะพี่น้องเด้อ แต่ว่าจับคู่อาจารย์เน้นให้อยู่ นะครับ ครับมาเบิ่งอาจารย์จับคู่ให้ได้พี่น้อง หลัก3 3 6 3 5 3 2 3 1นะครับ หลัก6 6 9 6 5 6 4 6 8ครับ ครับส่วนอาจารย์ตัวเน้นพี่น้องเนาะ36 32 69 65นะครับ เห็นสี่หาง ครับมีเลข3ตัวแถมมานำอีกเด้อพี่น้องเด้อ เลข3ตัว936 932ครับสองหาง กันเบิ้ลพี่น้อง ครับกันเบิ้ล33ครับกันเบิ้ลไว้นะพี่น้องเนาะเบิ้งไว้ ก็บ่แน่นะครับอาจจะมีเบิ้ลมีนั่นได้นะครับ เอาเลข3ตัว3 2หาง ครับ ชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มก็ใช้เบิ้งนะครับเด้ออาจารย์เพิ่นส่งมาให้นะครับ ครับลาววันศุกร์นะครับเนาะลาวพัฒนาวันศุกร์บนล่าง วิ่ง6กับ3เลข3ตัว936 932ครับเลข2ตัวกับ36 35 32 31 69 65 64 68ครับเน้นที่อาจารย์วงกลมไว้ละพี่น้องวงเล็บไว้นะเบิ้ล33นะครับ เอาชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ คอยเข้าคอยแตกปังๆอยู่เด้องวดนี้ ครับแต่ว่าอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเฮามักสอบตัวใดก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำเนาะครับเนาะ เพราะว่างวดที่ผ่านมาก็42เลขออก24เข้าตัวกลับ เอาฉะนั้นอย่าลืมนะพี่น้องเด้อมักสอบตัวใดก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำนะครับ ครับพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้ออาจารย์สมยศเนาะครับเนาะที่ได้ส่งตัวเลขแนวทาง ลาวพัฒนามาให้พ่อแต้ม ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ ครับเอาฉะนั้นแล้วอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อ ความเจ็บใหญ่ใดความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะ ครับขอให้มีแต่โชคตาลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะ เอาไว้พ้อกันคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม